สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาทดสอบ มอเตอร์เครื่องซักผ้า แต่ตัวนี้เราจะ เปลี่ยน จาก การใช้ไฟ AC เป็นการใช้ไฟ DC อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองต่อใช้งาน จากมอเตอร์เครื่องซักผ้าตัวนี้ปกติใช้งานไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ AC แต่ว่าผมจะมาดัดแปลง ลองทดสอบต่อ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ เป็นไฟ DC เรามาลองต่อดู ว่า จะใช้งานได้ไหม นะ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูว่าการเช็คมอเตอร์ตัวนี้ จะเช็คยังไงว่าดีหรือเสีย นะ เรามาดูกันเลย ก่อนอื่นเราต้องวัด วัดโอห์ม วัดโอห์มดูก่อนนะ เราไล่สาย การไล่สายก็ ง่ายๆนะ ก็มีแปรงถ่านใช่ไหม แปรงถ่าน ตัวนี้เป็น มอเตอร์ที่มี ตัวทุ่น สเตเตอร์เป็นตัวหมุน ก็จะใช้แปรงถ่านอยู่สองข้างซ้ายขวา อันนี้เราก็ไล่จากแปรงถ่านมาก่อน ซ้ายขวาเป็นแปรงถ่าน ไล่จากขั้วนี้มาปุ๊บ เส้นสีเทาใช่ไหม อ่า สีเทา เข้าขาสอง ขาหนึ่งขาสอง เป็นสีเทา ไล่จากแปรงถ่านอีกข้างหนึ่งมา อีกข้างหนึ่งเป็นสีน้ำเงิน เห็นไหม สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินก็ไล่มาปุ๊บ มาเข้าขาสาม สีฟ้านะ ไม่ใช่สีน้ำเงินตัวนี้ มันจะมีสีน้ำเงินอีกเส้นหนึ่ง อ่า ตัวนี้เป็นสีฟ้า ขาแปรงถ่านจากขานี้มาปุ๊บ มาเข้าขาสาม เราได้แล้วนะ ขาสอง ขาสองเป็นแปรงถ่าน ขาสามเป็นแปรงถ่าน อ่า แล้วก็ เราเช็คดูนะ วัด วัดโอห์มนะ เช็ควัดโอห์มนะ มันจะต้องขึ้นนะ จุดนี้ ขาสองกับขาสาม อ่ะมิเตอร์ดังนะเห็นไหม เก้าจุดสาม โอห์มนะ อ่า นี่เราได้สองขาแล้วนะขาสองขาสาม อ่า ส่วน ขาชุดอื่น ชุดอื่นเราไม่ได้ใช้งาน ขาหนึ่ง ขาหนึ่งเป็น ไฟขดลวด ขดลวดอ่าชุด ขดลวดขดลวดในชุดเนี้ย ในมอเตอร์เนี้ย นะเราได้แปลงฐานแล้วนะขาสอง ขาสองขาสามเป็นชุดแปลงฐานกันนี้เราเอาวัดวัดชุดขดลวดอีกที ขดลวดจะเป็นขาหนึ่ง ขาหนึ่ง แล้วก็ขาสี่ขาห้า นะ ห้าจุดสองโอห์ม ขาห้า สี่จุดสองโอห์มนะ นะ ขาสี่ ขาห้า ชุดนี้จะต้องไม่ขาดนะชุดนี้จะต้องขึ้นนะ แสดงว่าตอนนี้ มอเตอร์เราใช้งานได้ปกตินะ แล้วก็การ การเช็คมอเตอร์ก็มีอีกแบบหนึ่ง ก็คือการใช้หมุน เช็คดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามิเตอร์เข็ม เรา การใช้หมุนก็คือการเช็คอีกรูปแบบหนึ่งของการเช็คมอเตอร์ เราเช็คได้ทั้งมอเตอร์ DC และก็มอเตอร์ AC นะคือการใช้หมุน จับที่แปลงฐานนะขาสองกับขาสาม ผม เสียบเข้าไปนะขาสองขาสาม อ่ะ อันนี้วิธีการเช็คก็คือ ตอนนี้เข็มขึ้นแล้วใช่ไหม เพื่อนๆเห็นเข็มขึ้นไหม ขาสองขาสามนะ อันนี้ ถ้ามอเตอร์ใช้งานได้ปกติเข็มมันจะต้องสวิง คือมันครบวงจรแล้วก็มันจะมี อ่ามีมีเขาเรียกว่าสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นแล้วก็จะมีไฟออกมาเป็นไฟ DC โวลต์ต่ำๆผมลองหมุนดูนะ นะเพื่อนๆเห็นไหม เข็มกระดิกนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องปรับมาย่าน DC ปรับมาย่าน DC นะ ดูเข็มนะ เพื่อนเห็นเข็มไหม เข็มกระดิกเห็นไหม ปรับต่ำลงมาอีกนิดนึง เห็นชัดเห็นไหม เห็นเข็มกระดิกไหม นี่คือใช้งานได้ปกตินะเข็มมันต้องต้องสวิงขึ้น มันจะต้องสวิงขึ้น ก็คือพอ พอเราหมุนก็เหมือนเราปั่น มันจะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นแล้วก็มีไฟ เป็นไฟ DC ออกมา จากขั้ว นะ อันนี้คือใช้งานได้ปกติแต่ถ้าขดลวดขาดเวลาหมุนแบบนี้ทดสอบมันจะไม่ขึ้นนะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะเวลาไปเช็คมอเตอร์ตามร้านนะ ไปซื้อของเก่าไปซื้อมือสองมานะก็ลองหมุนดูนะถ้าหมุนแล้วเข็มกระดิกขึ้นตึกตึกตึกแบบนี้ก็คือใช้ได้นะ มีไฟ DC ออกมาก็แสดงว่าขดลวดก็ยังใช้ได้ปกติ ถ้าเราหมุนกลับข้างมันก็จะตีกลับข้างนะเห็นไหม เข็มมันจะตีลงอันนี้คือเราหมุนกลับข้าง หมุนกลับข้างนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นเห็นไหมเข็มสวิงขึ้น อ่าตอนนี้เรารู้แล้วนะมอเตอร์เราใช้ได้นะ คราวนี้เราจะลองต่อใช้งานดูนะผมจะต่อ test ไฟ สิบสองโวลต์ DC นะ ขาแรกนะ ขาแรกก็คือสี ขาชุดขดลวดนะขดลวดชุดชุดม็อบอ่าชุด ขดลวดไอ้มอเตอร์นะมอเตอร์ ขาหนึ่ง แล้วก็ ขาสี่ขาห้านะ อ่า แล้วก็ ขาสองขาสามเป็นชุดแปลงถ่าน นะ ผมเริ่มต่อให้ดูนะ ขาหนึ่ง ขาหนึ่งสีเขียว ผมใช้ปากคีบนะ ขาหนึ่งสีเขียวหนีบเข้าไป ขาหนึ่ง ขาหนึ่งสีเขียวนะ เพื่อนเห็นไหม ขาหนึ่ง ไปขาสอง ขาสองก็คือแปรงถ่านเห็นไหมขั้วแปรงถ่าน ขาสองขาสามคือขั้วแปรงถ่านนะผมหนีบเข้าไปเป็นสี ใช้ปากคีบสีดำนะ หนีบเข้าไป ขาสอง เห็นไหม ขาสอง ได้สองขาแล้วนะ บวกกับลบ ได้บวกกับลบแล้วนะ ต่อไปขาสามนี่เราต่อเริ่มจากขาหนึ่งนะ ขาหนึ่งคือชุดขดลวดนะ ขาสองแปรงถ่านขาสามก็แปรงถ่าน ต่อไปขาสาม ขาที่สามใช้สีเหลืองนะ ขาที่สาม ขาที่สามผมใช้สีเหลือง ขาสามต่อกับ ขาสามตัวนี้เป็นแปรงถ่านต่อกับ มาจ้ำเข้าขาสี่หรือขาห้าขาสี่นี้จะเป็นเบอร์ที่ เบา ขาห้าจะเป็นเบอร์ที่ หมุนหมุนความเร็วรอบจะสูงหน่อยตัวนี้จะเป็นความเร็วรอบที่ต่ำ ขาสี่ ขาสี่ก็จำง่ายๆก็เบอร์สี่ขาห้าก็เบอร์ห้าจำง่ายๆใช่ไหมสี่ห้าอ่ะเราเอาเบอร์ต่ำดูก่อนนะเบอร์เบอร์สี่นะ ขาสี่ ผมเอาสีเหลืองนะ จำเข้าขาสี่แล้วนะสามกับสี่นะ อ่ะ อ่ะ เราทดลองกัน เปิด power supply สิบสองโวลต์ ปรับ power supply สิบสองโวลต์ บวก ลบเข้าลบบวกเข้าบวก ตอนนี้หมุนตามเข็มนะ สิบสองโวลต์ หมุนตามเข็มเหมือนเดิมนะไม่มีผลนะ มาดูวิธีการที่เราจะให้มันหมุนกลับข้างนะ ตอนนี้เราสลับบวกกับลบมันก็ไม่มีผลนะ เดี๋ยวจะให้มันหมุนกลับอีกข้างหนึ่งนะ เวลาหมุนกลับอีกข้างหนึ่งเราต้องมาเปลี่ยนที่ตรงนี้ ขาสอง ขาสอง ขาสองเราย้ายมา ย้ายมาขาสาม ขาสองเราย้ายมาขาสามนะ ส่วนเมื่อกี้ขาสาม ขาสามเราก็ย้ายมาขาสอง นี่เราสลับสามกับสองแค่นั้นเอง ง่ายมากเห็นไหม อ่ะสลับเรียบร้อย อันนี้เราก็เอา ขาสอง ขาหนึ่งขาสองขาสองเป็นสีส้มแล้วนะตอนนี้เป็นสีสีเหลืองขาสอง ต่อเข้าขาสี่ ที่เดิม อันนี้มาดูกัน จะสลับขั้วได้ไหม มาดูกัน อ่าหมุนสลับข้างแล้วเห็นไหม ผมเพิ่มไฟสิบสองโวลต์นะ เพื่อนๆเห็นไหมมันหมุนสลับข้างแล้วตอนนี้ อันนี้มันหมุนสลับข้างแล้วเห็นไหม จากเมื่อกี้มันหมุน ตามเข็มใช่ไหมตอนนี้มันหมุนทวนเข็มแล้วใช่ไหม ลองให้ดูอีกรอบ ตอนนี้มันหมุนทวนเข็มแล้ว อันนี้คือวิธีการต่อใช้งาน อันนี้เบอร์สี่นะ เบอร์สี่นะเราลองเบอร์ห้านะคือขาห้านะจำง่ายๆเบอร์สี่เบอร์ห้านะ เราลองขาห้านะ ขาห้า ขาสี่ นะ รอบมันจะช้าลงมานิดนึงเบอร์สี่ เบอร์ห้ารอบมันจะสูงกว่านิดนึง เบอร์สี่ เบอร์ห้า เห็นไหม รอบมันจะเร็วกว่านิดนึง เบอร์สี่ เบอร์ห้า อ่ะคราวนี้เราก็ ต่อใช้งานได้แล้วนะ ตัวนี้ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ถึง สองร้อย โวลต์นะ สามารถนำไปต่อใช้งาน ได้หลากหลายนะแล้วแต่ใครจะไปประยุกต์ใช้งานนะ ส่วนใหญ่ก็เอาไปทำปั๊มปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำเป็นรับ รับไฟ DC จากแผงโซลาร์เซลล์ ประมาณ หนึ่งร้อย โวลต์จากแผ่น แผ่นโซลาร์เซลล์เข้ามามาขับมอเตอร์ตัวนี้เพื่อจะปั่น ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำปั๊มชักเข้าเข้าไร่เข้าสวน นะก็ใช้มอเตอร์ตัวนี้ส่วนใหญ่นะ อ่าเป็นมอเตอร์ DC อ่ามอเตอร์เครื่องซักผ้าแปลงจาก AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ถึง สองร้อย โวลต์ก็สามารถใช้ดัดแปลง ใช้ตัวนี้ได้นะตัวนี้ผมเพิ่งได้มานะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูว่าการต่อใช้งานเป็นยังไง นะ แล้วก็ ส่วน สายอื่นสายอื่นเราไม่ได้ใช้งานนะ ก็หลักๆก็ตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์วัดรอบ เซ็นเซอร์วัดรอบตัวนี้เราก็ไม่ได้ใช้งานนะสีแดง ตัวนี้ก็เว้นว่างไว้นะส่วนสีดำสองเส้นสีดำสองเส้นก็เป็นตัว เทอร์โมเทอร์โมสตาต เป็นตัวจับอุณหภูมิ ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นมอเตอร์ตัวนี้มันจะไหม้ได้ ก็มี วงจรป้องกันเป็นเทอร์โมสตาตป้องกัน กันความร้อนสูงเกิน heat heat เกินทำให้มอเตอร์ไหม้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้งานก็ปล่อยเว้นว่างไว้นะ ที่เราจะใช้งานคือ ขาหนึ่ง ขาสองขาสามขาสี่ขาห้านะ อืม โอเคนะ ตอนนี้เราก็ต่อใช้งานได้แล้วนะ ผมลองเบอร์ห้านะเบอร์สี่เบอร์ห้า สลับขั้วมันก็ยังจะหมุนเหมือนเดิมนะ สลับขั้วไม่มีผลนะ บวกกับลบ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ